ครับเจ็ดหกห้าศูนย์นะครับมาสมัครได้เลยนะครับจบจากรุ่นนี้แล้วนะครับเราจะทำการแข่งขันเลยนะครับ นะครับ เจ็ดหกห้าศูนย์นะครับบ้านสวนเลสซิ่งนะครับมาที่คณะกรรมการเลยครับ บ้านสวนเลสซิ่งนะครับที่สมัครเครื่องเจ็ดหกห้าศูนย์นะครับ มาที่คณะกรรมการเลยนะครับ เจ๊น้ำสองเจ๊น้ำสองนะครับอยู่แดงสีพระอาจารย์แจ้เหลียงฮดไว้นะครับอยู่น้ำเงิน นะครับให้เข้าจุดปล่อยด้วยนะครับ นะครับ เจ็ดหกห้าศูนย์นะครับเดี๋ยวเราจะต่อจาก บี ที เก้าสามแหวนนะครับท่านที่เดินทางมาถึงและยังไม่ได้สมัครนะครับตอนนี้มีบ้านสวนเลสซิ่งกับ สนิทซีวายช่างตินะครับตอนนี้มีอยู่สองอู่นะครับ ที่นำมานะครับท่านที่นำมาแข่งนะครับก็ให้ท่านมาสมัครได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ สำหรับค่าสมัครรุ่นนี้นะครับตั้งแต่สิบแปดนะครับ สิบแปดหกห้าศูนย์แล้วก็โอเพ่นนะครับค่าสมัครนะครับห้าร้อยบาทนะครับเพราะว่าเราไม่มีน้ำมันให้นะครับ เดี๋ยวบ้านสวนเลสซิ่งนะครับมาเอาค่าสมัครคืนนะครับเก็บเกินมาสองร้อย แล้วค่าสมัครห้าร้อยนะครับเจ็ดหกห้าศูนย์แล้วก็สิบแปดนะครับแล้วก็โอเพ่น นะครับตอนนี้มีอยู่สองอู่นะครับ เดี๋ยวจบจากรุ่นนี้แล้วนะครับเราจะทำการแข่งขันนะครับเจ็ดหกห้าศูนย์นะครับ แต่ว่าให้ท่านมาลงสมัครได้เลยนะถ้าท่านไม่มาสมัครเดี๋ยวเราก็จะจับฉลากแล้วนะครับเดี๋ยวจะช้าอย่างคู่ รุ่น บี ที เก้าสามแหวน ครับสิทธิพระอาจารย์แจ้เหลียงฮกไร้เจ็ด เหลียงฮกไร้เจ็ดอยู่น้ำเงินนะครับ เจน้ำสองอยู่แดงครับพร้อมแล้วพี่ตำเรือเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับพร้อมแล้วติดเครื่องได้เลยนะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะผู้ชมสองฝั่งนี่ประมาณแสนกว่าคนนะครับ แต่ถ้าขับไปแล้วเซเข้าฝั่งซ้ายไม่เป็นไรครับติดกอสว่างถ้าเข้าฝั่งขวานะครับ เข้าฝั่งขวาสว่างไม่มีบังนะครับ ครับพร้อมแล้วแต่น้ำมันแล้วติดเครื่องเลยนะครับ
ก็เอาหมูหมูสักคืน
นะครับจบจากรุ่นนี้นะครับเราจะทำการแข่งขันเจ็ดหกห้าศูนย์เลยนะครับท่านที่มาเดินทางมาถึงและลองเรือลองเครื่องเรียบร้อยแล้วส่งตัวแทนมาสมัครได้นะครับพร้อมแล้วติดเลยนะครับรุ่น บี ที เก้าสามแหวน
เอาน้ำสีแดงให้หน่อย เขาทิ้ง
ไปแล้วนะครับเจ๊น้ำสองว่ายังไงจะทันไหมครับเจ๊น้ำสองทันไหมครับไปแล้วนะครับเจ๊น้ำสองว่ายังไงจะทันไหมครับเจ๊น้ำสองทันไหมครับสิบห้าจานแก้วเดี๋ยวไป สิบห้าจานแก้วเดี๋ยวไปไม่ได้หันมาดูเพื่อนเลยครับเพื่อนลงไปไม่ทันนะลูกนะเครื่องมันจะสะดุดนิดๆนะครับ เป็นอันว่าแน่นอนนะครับคู่ที่สี่ ก็เข้าเส้นชัยนะครับก็ติดพระอาจารย์แก้วพุทธไว้เจ็ดนะครับ นะครับน้ำเงินเข้าแน่นอนเลยนะครับ ครับคู่ที่ห้านะครับเด็กทองจินดา อยู่แดงนะครับไทยเจริญการข้างสามอยู่นะ น้ำเงินนะครับคู่ที่ห้าให้ท่านมาเข้าจุดปล่อยด้วยนะครับในรุ่น บี ที เก้าสามแหวน ครับเจ็ดหกห้าศูนย์นะครับจบจากรุ่นนี้แล้วนะครับเราจะทำการแข่งขันเลยนะครับ นะครับแล้วก็ open นะครับ เอา open นะครับให้มาคุยใครที่มีเครื่อง open มานะครับที่จะมาแข่งขันนะครับให้มาที่คณะกรรมการด้วยนะครับ นะครับ